สวัสดีคอบอลทุกท่านครับภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคนะครับวันนี้มาพูดถึงเชลซีกันสักหน่อยครับหลังจากค่ำคืนที่ผ่านมามีการปลดฟ้าผ่านะฮะกุนซือของทีมอย่างมาริซิโอ โปเชตติโน่นะครับ หลังจากทำผลงานในฤดูกาลนี้ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับสำหรับสโมสรเชลซี แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเหมือนจะได้อยู่ต่อนะครับโปเชตติโน่เพราะว่าฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างดีครับแต่ว่า ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงต้นฤดูกาลผลงานนี้กระท่อนกระแท่นนะฮะ เอาดีด้วยไม่ได้นะฮะไม่คงเส้นคงวานะฮะเล่นไม่มีระบบสเปะสปะสิ้นดีเลยนะฮะในช่วงต้นฤดูกาล ก็ไม่ใช่แค่ช่วงต้นนะครับยาวลากยาวมาจนถึง ปีนี้เลยนะฮะช่วงต้นปีเลยนะครับ ผลงานไม่ค่อยเป็นที่ประจักษ์นะฮะ ประกอบกับนักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็การยืนตำแหน่งของผู้เล่นยังไม่ เขาเรียกว่าลงล็อกเท่าไหร่นะฮะทำให้ฟอร์มเนี่ยไม่เป็นไปตามที่แฟนๆคาดหวังเช่นเดียวกันกับบอร์ดบริหารนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วช่วงท้ายฤดูกาลนะครับเหมือนทุกอย่างจะลงล็อกแม้ว่าจะมีนักเตะบาดเจ็บอยู่บ้างนะครับแต่ว่าด้วยการใช้งานนักเตะจนชินกับตำแหน่งที่โปเชตติโน่วางไว้ ก็ค่อนข้างที่จะลงล็อกแล้วก็ทำงานออกมาได้ดีโดยเฉพาะ ช่วง10นัดสุดท้ายนะครับ5นัดสุดท้ายเนี่ยชนะรวดนะฮะ แล้วก็พาทีมจากนู่นเลยครับอันดับ11ของตาราง ขึ้นมาอยู่อันดับ6จบ top 6ไปเล่นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลหน้า แต่นั่นคงไม่ใช่จุดหมายสำคัญของบอร์ดบริหารเชลซีเพราะอย่างน้อยก็ต้องได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะหรือไม่ก็ต้องเข้าชิงสักรายการหนึ่งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น คาราบาวคัพที่ชิงไปแล้วก็แพ้ลิเวอร์พูลนะฮะ FA คัพไม่ได้เข้าชิงนะฮะแล้วก็พรีเมียร์ลีกไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับ ก็ว่าแล้วผลงานไม่มีอะไรเป็นที่ประจักษ์ไม่มีอะไรจับต้องได้มีแค่ตั๋ว คอนเฟอเรนซ์ลีกใบเดียวแค่นั้นเองนะฮะหรืออาจจะฟลุกได้ยูโรป้านะถ้าหากซิตี้ได้แชมป์ FA คัพ ผลงานโดยรวมถ้ามองภาพรวมทั้งฤดูกาลนะครับก็คือในมุมมองส่วนตัวแฟนเชลซีนะครับก็คิดว่าไม่ผ่านนะไม่ผ่านนี่ไม่ใช่เชลซีที่ แฟนๆเคยเห็นนะครับ และการปลดครั้งนี้ผมมองว่านี่คือ DNA เชลซี เริ่มที่จะ กลืนกินบอร์ดบริหารเชลซีแล้ว คือความเป็นเชลซีเนี่ยไม่ต้องรอความสำเร็จนะฮะ เหมือนยุคของเสี่ยหมีโรมันโอบราโมวิชนะครับคือไม่ต้องรอนานขนาดนั้นทีมเรามีเงินครับแล้วก็เรามีเทคนิคการใช้เงินอยู่แล้ว คือมันมี108วิธีในการใช้เงินนะฮะ ฉะนั้น ทีมอย่างเชลซีไม่ใช่ทีมแบบ ทีมเล็กทีมที่ขาดแคลนรายได้นะฮะ เป็นทีมที่มีเงินในการสร้างทีมอยู่แล้วไม่ต้องรอความสำเร็จฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอร์ดบริหารเชลซีทำถูกต้องแล้วนะฮะในเมื่อผลงานมันไม่มีอะไรจับต้องได้ ก็ต้องไปนะฮะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวนะครับว่าบอร์ดบริหารของเชลซีก็มีเสียงแตกอยู่บ้างนะฮะบางส่วนก็อยากให้อยู่บางคนก็ไม่อยากให้อยู่สุดท้ายแล้วก็ ไม่อยากให้อยู่น่าจะเยอะกว่าเพราะว่าสุดท้ายก็ ประกาศแยกทางนะครับตามข่าวนี่บอกประกาศแยกทางนะครับไม่ใช่การปลด แต่สุดท้ายแล้วก็คือการไม่อยู่ที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของโปเชติโน ก็ต้องมีกุนซือใหม่มาแทนนะครับ กุนซือใหม่ที่มีข่าวเลยก็คือ โรเบโต เดอแซบี้ครับตอนนี้กำลังว่างงานอยู่นะครับหลังจากแยกทางกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปหมาดๆเลยนะฮะจริงๆเชลซีก็ค่อนข้างชื่นชอบบุคลากรของ The Seagulls อยู่แล้วนะฮะ ตั้งแต่การไปดึงพอตเตอร์มาคุมทีมแทนโทมัสทูเคิลนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วย อะไรมาร์คกูคูเรย่าน่าจะมาก่อนนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยพอตเตอร์แล้วก็ ไกเซโดนะฮะฉะนั้นก็คงไม่ต้องแปลกใจถ้าหากเชลซีจะสนใจเดอแซบี้เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่ปลดพอตเตอร์เดอแซบี้ก็มีข่าวกับ เชลซีอยู่เหมือนกันนะฮะจนหลายคนบอกว่า ท็อดด์โบลี่น่าจะไปซื้อสโมสรไบรตันมากกว่าซื้อเชลซีนะฮะ ก็นี่แหละครับเดอแซบี้ผลงานก็เป็นที่ประจักษ์นะครับโดยเฉพาะฤดูกาล 2022-2023 เขาพา นกนางนวลไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกได้ แม้ว่าผลงานในฤดูกาลนี้จะไม่ค่อยดีครับเนื่องจากเสียผู้เล่นตัวหลักไปนะครับ ก็ทั้งไกเซโดเองทรอสซาเองนะฮะก็ว่าไป ก็ทำให้ผลงานจบอันดับ 11 ของตารางแล้วก็ประกาศแยกทางกัน ทำทีมเกมรุกสนุกเร้าใจนะครับสำหรับเดอะแซบี้ นอกจากตกเป็นข่าวกับเชลซีแล้วก็ยังมีข่าวกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่กำลังทำหาเทรนเนอร์คนใหม่อยู่นะฮะแล้วก็มียูเวนตุสที่เพิ่งประกาศปลดอาริกีไปนะครับ แล้วก็มีทางด้านของเอซีมิลานด้วยนะนี่คือเดอะแซบี้ครับ อีกคนที่มีข่าวว่าเชลซีสนใจก็คือยูเลียนนาเกลสมันนะครับตอนนี้คุมทีมชาติเยอรมันอยู่นะครับแล้วก็เพิ่งจะต่อสัญญาออกไปจนจบเวิลด์คัพ 2026 แต่ว่าในทางฟุตบอลเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าหากผลงานในยูโร 2024 ที่กำลังจะถึงนี้ ผลงานของทีมชาติเยอรมันออกมาไม่ค่อยดีนะฉะนั้นกุนซือหนุ่มในวัย 36 ปียูเลียนนาเกลสมันก็มีสิทธิ์ตกจากเก้าอี้เทรนเนอร์ทีมชาติซึ่งตอนนี้อย่าลืมนะครับว่าเจอเก้นคล็อปกำลังว่างงานอยู่ นะฮะทุกอย่างในทางฟุตบอลเป็นไปได้ฉะนั้นการที่นาเกลสมันจะมาคุมเชลซีก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ประสบการณ์ในการเป็นเทรนเนอร์โชกโชนนะครับทั้งการคุมฮอฟเฟนไฮม์ คุมแอร์เบเรซิกแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างเหลือล้นกับบาเยิร์นมิวนิก ต่อด้วยการคุมทีมชาติเยอรมันซึ่งจริงๆแล้วนาเกลสมันก็มีข่าวกับเชลซีมานานพอสมควรตั้งแต่ 2021-2022 แล้วที่เขาพาเสือใต้คว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครองได้นะครับ อีกคนคือมิเชลซานเชสครับกุนซือของจีโรนาในวัยเพียงแค่ 48 ปีก็ถือว่ายังหนุ่มยังแน่นนะครับซานเชสเองก็สร้างความฮือฮาให้กับวงการฟุตบอล ค่อนข้างเยอะในฤดูกาลนี้นะครับ เนื่องจากพาจีโรนาขึ้นมาท้าทายอำนาจของเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาในการ คว้าแชมป์ลุ้นคว้าแชมป์นะครับลาลิก้าสเปน แต่สุดท้ายขุมกำลังก็พ่ายแพ้ยักษ์ใหญ่ 2 ทีม อย่างราชาชุดขาวแล้วก็ไอ้ต่างดาวไปนะครับ จบอันดับ 3 ในตาราง ซึ่งนั่นก็ถือว่า เป็นอันดับที่ดีมากๆแล้วสำหรับสโมสรเล็กๆ อย่างจีโรนาเพราะว่าช่วงต้นฤดูกาลนั้นเขาก็พาจิโรนาเป็นจ่าฝูงอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ จนมีหลายคนแอบคิดว่าจะเหมือนเลสเตอร์ซิตี้ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หรือเปล่า สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่ายืนระยะไม่ไหวนะฮะโดนพี่ใหญ่อย่างชุดขาวคว้าแชมป์ไปครอง แล้วก็บาร์เซโลนาคว้ารองแชมป์ และการที่ซานเชสพาจิโรนาไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ก็แสดงเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่ามันสมองระดับซานเชสก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับที่ทำทีมเล็กๆ ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ ก็ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ หากเขาจะมีข่าวกับเชลซีแล้วก็ยักษ์ใหญ่ในยุโรปด้วยผลงานที่จับต้องได้เช่นกันครับใน ฤดูกาลล่าสุด คนที่ 4 คือรูเบนอโมริมนะครับ คนที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลก่อนหน้าอาร์เนอร์สล็อตนะฮะอโมริมฤดูกาล 2023-2024 พาสปอร์ติ้งลิสบอนผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสมาครองได้สำเร็จนะครับกุนซือหนุ่มวัย 39 ปีก็ค่อนข้างเนื้อหอมพอสมควร จากผลงานอย่างที่บอกไป มีผลงานที่จับต้องได้นะครับ นั่นคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกาโปรตุเกส แล้วก็ยังหนุ่มยังแน่นครับ ก็อาจจะตรงสเปคเชลซีอยู่ในบางส่วน แต่ว่า สไตล์การทำทีมก็ไปแอบคล้ายๆกับโชเซ่มูรินโญ่นะครับ คงไม่เป็นที่ถูกใจบอร์ดบริหารของเชลซีสักเท่าไหร่รวมไปถึงท็อดด์โบห์ลี่ด้วย นะฮะเพราะว่า คล้ายๆกับมูรินโญ่ มันอาจจะอึดอัดไปหน่อย เชลซีอาจจะต้องการความ ดุดันในเกมรุกนะฮะ จากการเสริมขุมกำลังเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ แต่คนที่5เนี่ยต้องบอกเลยว่า น่าจะได้เกมรุกที่ดุดันมาไม่มากก็น้อยครับสำหรับ เอนโซ มาเลสกากุนซือของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่พาสุนัขจิ้งจอก ขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพแค่ฤดูกาลเดียวครับ กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แล้ว แล้วก็เป็นการกลับมาในฐานะแชมเปี้ยนด้วย นะฮะมาเลสกาเองสมัยเป็นนักเตะก็เล่นอยู่กับทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับทั้งมาลายูเวนตุสนะครับมัวหมาการฟิออเรนติน่าลาซามซามโดเรียนะฮะแล้วก็มีทางด้านของ The Baggies West Brom Albion ด้วยนะฮะ การเป็นโค้ชก็ได้ไปเป็นลูกน้องนะครับ เป็นผู้ช่วยของเป๊ป กัวเดล่าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ฉะนั้นทั้งมันสมองแท็กติกเกมรุกต่างๆนานา คงจะได้รับมาจากเป๊ปไม่มากก็น้อยเช่นเดียวกันกับอาร์เตต้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกุนซือที่เนื้อหอมมากๆคนหนึ่งนะครับสำหรับเอนโซ มาเลสกาคนที่ 6 ครับก็คือโทมัสแฟรงค์นะครับผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับเพราะว่าพาเดอะบีสเนี่ย แข่งกับทีมใหญ่ทีไรก็ สนุกเร้าใจทุกทีมนะครับไม่กลัวนะครับโทมัสแฟรงค์ ฟาดฟันได้กับทุกทีมในลีกแล้วก็มีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลด้วยนะฮะ ล่าสุดนี้มีการประกาศยืนยันนะครับว่าจะอยู่คุมเบรนท์ฟอร์ดต่อไป ในฤดูกาลหน้า แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกุนซือในวัย 50 ปีถ้าหากอยากนึกถึงอนาคตตัวเองหน่อย ก็อาจจะย้ายไปอยู่ทีมใหญ่นะฮะเพราะว่า คุมเบรนท์ฟอร์ดก็น่าจะ ทราบกันดีว่าไม่มีโอกาสลุ้นแชมป์อะไรหรอกนะครับแต่ด้วยการคุมทีมเล็กแบบนี้ผลงานก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ และไม่แน่ครับถ้าหากเขามาคุมเชลซีอาจจะติดสอยห้อยตามลูกศิษย์มาด้วยนะครับอย่างไอแวนโทนี่ซึ่งเชลซีก็กำลังมองหากองหน้าตัวจบสกอร์ที่เด็ดขาดนะฮะ แม้ว่านิโคลัสแจ็กสันก็ส่วนตัวผมมองว่าผลงานโดดเด่นอยู่เหมือนกันอาจจะยังไม่คมนะฮะ แต่เชลซีก็อยากได้กองหน้าคมๆมาสักคน ซึ่งในทีมก็ยังมีเอ็นคูนคูอยู่นะฮะ ที่ หายจากอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายฤดูกาลหน้าก็คงจะได้ใช้งาน แต่ว่าถ้ามีไอแวนโทนี่มาเสริมกำลังเนี่ยมัน ทำให้ เกมรุกเชลซีมัน น่าดูน่าติดตาม นะฮะการผลิตสกอร์น่าจะมากกว่าซีซั่นนี้นะครับอีกคนที่น่าสนใจสำหรับเชลซีคือเซบาสเตียนเฮอร์เนสครับอันนี้เป็นกุนซือของสตุตการ์ดนะครับ พาสตุตการ์ดคว้ารองแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกลงไปอันดับ3นะฮะจากผลงานนัดสุดท้ายของซีซั่นเลย นะฮะสตุตการ์ดก็ได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปีของสโมสร ภายใต้การนำทีมของเฮอร์เนสนะครับโดยโอกาสที่กุนซือหนุ่มในวัย 42 ปีจะมาคุมเชลซีก็ อาจจะมีน้อยมากครับเพราะว่าการอยู่คุมสตุตการ์ดต่อในฤดูกาลหน้า ก็จะได้ริมรสชาติการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้วยบิ๊กเอียร์นะครับซึ่งนั่นก็น่าจะหอมหวานกว่าถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือว่ายูโรปาลีก นี่ก็เป็นรายชื่อกุนซือที่เอามาให้ชมกันนะครับว่ามีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนในการมาคุมทัพเชลซี ยังไม่มีความชัดเจนอะไรหรอกครับแต่ว่าก็ต้องรอดูกันอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าเพิ่งปลดไป เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีอัตราต่อรองเปิดออกมานะครับสำหรับตัวเต็งมาคุมเชลซีนะครับเราก็คงจะได้เห็นอัตราต่อรองแล้วก็อาจจะมีความชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับจริงๆช่วงนี้ก็มีกุนซือว่างงานค่อนข้างเยอะ ขอบคุณทุกท่านคิดว่า ใครจะมาคุมเชลซีต่อจากมาริซิโอ โปเชตติโนก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่องภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคเช่นเดิมครับ